สวัสดีครับพบกับช่อง Aen อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะสำหรับรถที่อายุอานามหลายๆปีไปนะครับนะท่านผู้เฒ่าท่านลุงเรานะฮะก็ ไอ้เจ้ายางขอบกระจกเนี่ย ช่วงยิ่งช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับขับขับรถบางทีมันรั่วซึมลงไปถึงข้างในเลยนะฮะ นะก็เราก็มีวิธีนะครับด้วยการยิงซิลิโคน นะแต่จะยิงลงไปเลยธรรมดาก็เดี๋ยวก็เละเทะไปหมดนะครับผมมีขั้นตอนและวิธีนะครับนะเรามาดูกันนะครับสิ่งที่ต้องมีก็คือกระดาษกาว นะเพื่อที่จะติดไว้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ติดขอบบนแล้วเดี๋ยวต้องมาติดขอบล่างอีกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำยาล้างจาน ครับกับน้ำ นะฮะตอนแรกเราละลายน้ำน้ำกับน้ำยาล้างจานก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้มีไว้ทำไมมีไว้เวลาลูบนะครับเวลาเรายิงซิลิโคนไปแล้วเราเราเนี่ย มือจุ่มน้ำเนี่ยแล้วก็ลูบ นะมันซิลิโคนมันจะ มันเนื้อมันจะลูบแล้วมันจะสวยกว่า นะก็คือมันไม่ติดมือเราอะนะครับพูดง่ายๆ หรือบางท่านอาจจะใช้ปิโตรเลียมเจลก็ได้แต่ผมว่าอันนี้น่าจะดีกว่า นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาติดขอบด้านล่างก่อนนะครับ โอเคผมติดแค่ขอบนี้นะ นี่ครับแต่ว่าจะทาแค่ขอบนี้อย่างเดียว เดี๋ยวขอไปติดฝั่งนู้นก่อน เสร็จแล้วหลังจากที่ลืมบอกนะครับตอนแรกเนี่ยเราต้องทำความสะอาดในขอบนี้ก่อน นะอาจจะใช้แปรงสีฟันถูอะไรเอาขี้ฝุ่นออกให้หมดก่อนนะครับ จากนั้นก็ยิงมาเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ นิ้วจุ่มนี่นะ แล้วก็ลูดเลยครับ ปื๊ด <laughs> จะลำบากนิดนึงจากรถค่อนข้างสูง ลูดไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ แกะออกเลยครับ ออกเลย เอาละโอเคเรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็เหลือ เก็บตรงนี้นิดนึง เอาละคราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หมดปัญหาเรื่องน้ำรั่วเข้าในห้องโดยสารแล้วนะครับ จากทางขอบกระจกนะฮะเพราะว่าเนี่ยสังเกตดูว่าพอมันเก่านะครับพอรถหลายสิบปีเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยแข็งโป๊กเลยนะถ้ารถใหม่ๆตรงนี้จะยังนิ่มอยู่นะครับยางน้ำมันก็ไม่ซึมผ่าน นะ เอาละครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับถ้าท่านใดเจอปัญหาอย่างนี้นะครับนี่วิธีแก้ครับ นะฮะ ก็ขอบคุณครับ